บทนี้เราจะมาทำการสร้าง Symbol ในรูปแบบของ Movie Clip กันนะครับ ซึ่ง Symbol ของ Movie Clip นี้ก็จะเหมาะกับการสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือ Animation แล้วก็สามารถรับคำสั่งในรูปแบบของ Action Script ได้ ซึ่งเราคงไม่เรียนถึงการรับคำสั่งใน Action Script นะครับ แต่เราจะใช้รูปแบบของ Symbol ในลักษณะของ Movie Clip ตรงนี้กัน เราก็จะมาทำการสร้าง Symbol กันก่อน ผมเลือกไปที่ Polystar Tool จากนั้นคลิกไปที่ Option เลือกเป็นรูปแบบของ Star ปรับเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม คลิกที่ปุ่มโอเค เมื่อผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ วัตถุเป็นลักษณะนี้ จากนั้นผมทำการเลือกไปที่สีของวัตถุ คลิกไปที่ Radiant Gradient จากนั้นผมก็ทำการปรับสี คลิกนะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของความเข้มเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลือกมาที่วัตถุอีกครั้งหนึ่ง ใช้ในส่วนของวัตถุนะครับ ก็คือ Gradient Transform Tool คลิกแล้วก็ทำการปรับ ผมได้รูปแบบของวัตถุเรียบร้อยละ จากนั้นผมทำการเลือกวัตถุ และไปที่คำสั่ง Modify เลือก Convert to Symbol จากนั้นผมจะทำการตั้งชื่อนะครับ เป็น Star เลือกเป็นรูปแบบของ Movie Clip แล้วก็กดโอเค ผมก็ได้ Symbol ในรูปแบบของ Movie Clip มาแล้วนะครับ ซึ่ง Movie Clip ตัวนี้นั้นก็เหมาะสำหรับในการสร้างภาพเคลื่อนไหวเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็สามารถนำ Movie Clip ตัวนี้นะครับ มาสร้างภาพเคลื่อนไหวโดยการเลื่อนไปที่เฟรมที่ สามสิบ นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง Insert ไปที่ Timeline เลือกไปที่ Frame เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Movie Clip ของผมนี้ก็จะเคลื่อนจากเฟรมที่ หนึ่ง ไปถึงเฟรมที่ สามสิบ นะครับ โดยผมจะกำหนดไปที่เฟรมที่ หนึ่ง คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Create Motion Tween เพียงเท่านี้เราก็ได้รูปแบบการเคลื่อนไหวมาแล้ว จากนั้นนะครับผมก็เลื่อนไปที่เฟรมที่ สามสิบ กำหนดการเคลื่อนไหวของเฟรมที่ สามสิบ มาณจุดนี้ สังเกตนะครับว่าภาพของผมมีการเคลื่อนไหวแล้ว จะสังเกตเห็นถึงเส้นซึ่งแสดงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ผมก็สามารถเลื่อนการเคลื่อนไหวนะครับ ในเฟรมที่ สามสิบ ตรงนี้ ซึ่ง Flash ก็จะรับรู้การทำงานของ Movie Clip เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วนะครับ ผมยังสามารถใช้ Selection Tool เนี่ยครับ เข้าไปใกล้ในส่วนของเส้นการเคลื่อนไหว และทำการปรับได้ด้วย เมื่อทำการเลื่อนนะครับ สังเกตว่ารูปแบบของเราก็จะทำการเคลื่อนไหว ซึ่ง Movie clip ตรงนี้นั้นข้อดีก็คือนำมาทำการสร้างการเคลื่อนไหวได้หลาย ๆ แบบนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของ Movie clip ก็ยังสามารถทำงานร่วมกับในส่วนของ Bone Tool ซึ่งเป็นลักษณะของการปรับแต่ง bone นะครับ แล้วก็ Bind Tool ได้อีกด้วย แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ทำนะครับ ซึ่ง Movie clip นี้จะตอบสนองดีเกี่ยวกับการสร้างการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนของ Movie clip นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปใน Movie clip เราก็จะเข้าไปในส่วนของ Movie clip สังเกตได้นะครับ ในจุดแรกนี้ก็คือส่วนของพื้นที่การทำงานของเราหรือว่า Scene หนึ่ง ถัดมานะครับก็คือ Movie clip ในส่วนที่ชื่อว่า Star เราเข้ามาอยู่ใน Movie clip แล้ว และเมื่อเราทำการปรับแต่ง Movie clip ในนี้นะครับ มีการปรับแต่งเลื่อนเพื่อเปิดพื้นที่ออกมา และเรากลับออกจาก Movie clip สังเกตว่า Movie clip ของเราจะถูกปรับแต่งจากภายใน และเมื่อเรานะครับไปสำรวจในส่วนของ Library ก็ปรากฏว่า Movie clip เราถูกปรับเปลี่ยนไปแล้ว ผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าคลิกขวาเลือกคำสั่ง Edit ก็ได้นะครับ หรือเราจะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Movie clip เพื่อเข้าไปปรับแต่งภายใน ซึ่งก็จะเกิดไทม์ไลน์ตัวใหม่ภายใน Movie clip ของเรา เมื่อเราเข้าไปทำการปรับแต่งแก้ไข Movie clip ก็จะเปลี่ยนแปลงไป เช่น ผมเข้าไปเพิ่มเติมข้อมูลใหม่ๆนะครับ หรือว่าวัตถุอีกวัตถุหนึ่งลงใน Movie clip เมื่อผมเพิ่มเติมเข้าไปแล้ว ผมออกมาจาก Movie clip นะครับ Movie clip ของเราก็จะถูกเพิ่มเติมภายในลงไปแล้ว สังเกตนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวตาม เพราะข้อมูลของภายใน Movie clip ถูกเราแก้ไขนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ เมื่อเราดูในส่วนของ Library ข้อมูลใน Movie clip ใน Library ก็เปลี่ยนไปด้วย และนี่นะครับก็คือในส่วนของ Movie clip